สาดแข้งขวาแล้วมาเป็นชุดหนึ่ง สอง สาม สี่กดแล้วก็ตี อีกหนึ่งดอก ชุดตัดสินเกม สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ย้อนไปดูมวยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อแปดปีที่แล้วครับสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบกางเกงสีแดงบิณฑ์ พรัญชัยนักชกจากอำเภอเมืองหูโดนเตะลูกนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับตอนนั้นอายุสิบแปดปีพบกับเพชรน้ำมูล ศ.ธนบวรนักชกจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีอายุยี่สิบสี่ปีครับ เอาเป็นมวยคล้ายๆกันครับ บินนั้นเป็นมวยไฟเตอร์ถอยถอยหลังไม่เป็นกางเกงสีแดงเนี่ยเป็นมวยแข็งแกร่งนอกก็ได้ในคดีขณะที่เพชรน้ำมูลนี่จังหวะนี่แหละครับแม่เป็นขุนเข่าที่อันตรายคนหนึ่ง บูดุดันบูล้างผลาญแม่เดินขู่รุ่นน้องเลยครับแทงราคาเตะแล้วก็คาแม่นี่จับจับแล้วก็โดนสวนคืนโอ้โหคนละดอกสองดอกครับไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันเลยไม่สนแล้วครับสับศอกใส่ด้วยโอ้หมดยกครับแม่อาจารย์ธวัฒน์รังสียารมณ์เป็นกรรมการวันนั้นมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับจังหวะนี่ แม่ปลายเท้าที่ซอกคอครับเสียบเข้าไปยัดไส้หมัดขวาเต็มเต็มกลับมาชมกันต่อครับเกมเข้มข้นดุเดือดจริงๆครับคู่นี้รองคู่เอกแปดปีแล้วดูดิครับเตะขวาจับแล้วก็จับโยนเอาจับแม่จะจับอีกแล้วเตะครับใช้แข้งคุณมีแข้งผมมีแข้งโดดโยนเข่าเข้าไปครับบินบินโยนเข่าขณะที่เพชรน้ำมูลขวางแล้วก็ จะเตะนี่แหละครับการแก้การกันคุณมีแข้งจับแล้วจับได้เปรียบไหมโดนไปหนึ่งดอกแม่อาจารย์ธวัฒน์ครับวันนั้นนี่กระชากเชือกครับอย่าใช้เชือกเป็นอาวุธที่จะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ใหม่ดีเสียบเข้าไปคุณเสียบมาผมก็เสียบคืนเอาคนละดอกสองดอกดันดันจะเตะโดนถีบแม่นี่แหละครับคาไว้โอ้โหสุดยอดจริงๆครับสูสี บอกว่าผ่านยกสี่ยกห้านี่เบียดกันเย็ดอาร์ตเย็ดอาร์ตจัดสินกันเลยลำบากจริงๆอยู่ที่ว่าใครจะเข้าป้ายครับนี่ครับแทงแล้วก็คาต่างฝ่ายต่างก็แทงคืนเอาเอามาสิครับผมเตะคุณคุณก็เตะผมเอาหูยแลกกันอยู่เดือดจริงๆเอามาดูยกห้าครับยกตัดสินยกชิงดำเตะขวาหนึ่งสองสามสี่โอ้โหชุดนี้ครับมาหนึ่งชุดแล้วเดินเข้ามาแข้งซ้ายเสียบซ้ายต่อยขวาเตะซ้ายโอ้โหโชว์เลยครับหนึ่งสองสามสี่นี่แหละครับแม่จะเข้าป้ายไม่เข้าป้ายอยู่ตรงนี้แหละครับเดินลุยลำน้ำมูลเพชรน้ำมูลเพชรน้ำมูลเตะขวาเอาขณะที่บินบินถอยหลังมากเกินไปหรือเปล่าโอ้โหเดินลุยจริงๆครับชุดนี้ชุดฉายเลยครับไม่เป็นไรโดนโดนยกหงายท้องไป หมัดขวาหมัดขวาอีกแล้วนี่ครับเบียดเข้าป้ายหรือเปล่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้ยจับกดกระแทกไปหนึ่งดอกด้วยโอ้โหนี่แหละครับพลิกกลับมาแล้วนี่เรียกว่าพลิกกลับแล้วครับโอ้เตะโอ้ยสุดยอดจริงๆครับหมดยกครับน่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจใครจะได้รับการชูมือสุดท้ายแหละครับนี่แหละครับแน่หนีเข้าป้ายฝรั่งชอบใจจริงๆครับ อ้าวเพชรน้ำมูล ศ.ธนบวรครับไปดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ แม่เข้าป้ายด้วยชุดนี้แหละครับมาเตะซ้ายเอาแล้วก็จับจะต่อยแข้งซ้ายแกแม่นจริงๆวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ